สวัสดีครับ ผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ เจอกันในคลิปแล้วอย่าลืมแวะไปดูที่ตัวบล็อกด้วยนะครับ ที่เห็นตรงนี้ผมยืนอยู่หลังตลาด มันข้างหลังหรือข้างๆตลาดกิมหยงนะฮะประมาณนั้นนะครับ ถนนนิพัฒน์อุทิศนะครับ ตรงด้านนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าผมได้ลายแทงมาบอกว่ามีร้านอาหาร ที่น่าสนใจอยู่ร้านหนึ่งนะครับ แล้วอยู่ในตรอกเล็กๆด้วยนะครับมีแสงเจริญนะฮะ เมื่อกี้เป็นคิวเพลสนะฮะให้สังเกตตามลายแทงนี้ให้ดี แล้วก็ป้ายเนี่ยก็คือถนนนิพัฒน์อุทิศซอย1นะครับ นี่ครับมองเข้าไปเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้มีต้นปาล์มขวดหรือต้นปาล์มอะไรเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็มีเสาไฟระเกะระกะมองเข้าไปถัดไปเหมือนเห็นเป็นวัดเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยห้องแถวไม้อยู่ด้านซ้าย เข้าไปในซอยนี้นะฮะในซอยนี้จะมีร้านอาหารชื่อ ผมจะบอกไงดีฮะ ชื่อของเขาก็คือร้านอาหารในรูนะฮะร้านอาหารในรู ร้านอาหารในรูนี่ก็คือร้าน เขาเรียกอะไรเป็นร้านอาหาร เหมือนร้านปกติทั่วไป แต่เขามาซ่อนกายอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเหมือนจอมยุทธซ่อนกายนะฮะ ไม่ได้ยึดทำเล นะฮะทำเลไม่ดีก็ไม่เป็นไรลูกค้ามาเองนะฮะอย่างเงี้ยน่าสนใจครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรนะฮะ นอกจาก พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็น กอง ปอเปี๊ยะอยู่เรียงรายนะครับ ก็เมนูนะครับเมนูของร้านอาหารในรูนะฮะเมนูมากมายไอ้ข้างทะเลโหดไก่อบซอสไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะฮะต้มยำกุ้งปลาเนื้อแดงปลาผัดขึ้นช่ายอาหารปลาดูเหมือนจะเด่นนะฮะ แล้วก็มีพวกอาหารตามสั่งจานเดียวต่างๆนะครับผัด น้ำหมูกรอบผัดอะไรต่ออะไรก๋วยซีหมี่ก๋วยเตี๋ยวหมี่หุ้น หมี่หุ้นนี่ก็คือเส้นหมี่ขาวเล็กนะฮะภาษาใต้เขาเรียกหมี่หุ้นนะฮะไข่ยัดไส้หมูสับนะฮะหมูสับทรงเครื่อง ทีนี้ ผมตอนนั้นไม่ค่อยมีตังค์พอดี เดี๋ยวผมก็สั่งจานง่ายๆสักจานสองจานเอามาทานให้ดู พอชิมรสชาติแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปคนเดียวด้วยกินไม่หมดนะฮะ นี่ครับบรรยากาศในร้านก็ เขาก็ค้าขายตามสบายนะฮะโต๊ะก็มีไม่เยอะด้วยดังนั้นเนี่ยใครไปช่วงเที่ยงหรือช่วงอะไรเนี่ยต้องระวัง เดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งอันนี้มาแล้วครับข้าวผัดหมูกรอบ คะน้ามาผมว่าคะน้ากรอบดีฮะไข่ก็มากระจุยดีข้าวผัดกันกระจุยกระจายนะฮะก็คือ ผมว่านี่เป็นเอกลักษณ์ของข้าวผัดนะฮะก็คือจริงมันต้องผัดโหดๆหน่อยแล้วรสชาติมันจะมาเองความหอมจะมาเอง นะนี่ก็มี น้ำปลาให้นะปลาพริกให้นะครับ หน้าตาข้าวผัด ก็เอามาเขี่ยให้ดูนะครับ ต้องเอาช้อนเขี่ยให้ดู เพราะว่า บางเรื่องเนี่ยจะได้ เห็นแบบเนื้อข้างในว่าเป็นยังไงฮะ คือบางทีข้างหน้าเนี่ยเขาแต่งสวยๆแล้วมาดูข้างในแล้วมันไม่เข้าท่า แต่ว่าอันนี้ผมว่าก็ดูดีฮะ จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมัน ค่าเข้ากันหมด ก็คือเขาผัดแบบ คลุกไปทั่วนะฮะ ผมว่าคือรสชาติเนี่ยก็ใช้ได้เลยกับอาหารจานเดียวนะ แล้วก็ จัดว่าอร่อยนะครับ เดี๋ยวมีดูอีกจานหนึ่ง คือไข่เจียวต้มยำ ฮะ มาแล้วครับเนี่ย ไข่เจียวต้มยำเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็น signature dish เนี่ยภาษาฝรั่งอะไรเงี้ย คือ เป็นอาหารจานพิเศษของร้านนี้เลย ก็คือว่า มันยังไงอ่ะ มันไม่ใช่ไข่เจียวแล้วเอาต้มยำราด หรือเอาไข่เจียวไปใส่ต้มยำ แต่ว่ารสชาติต้มยำมันอยู่ในไข่เจียวนะ เราเห็นว่ามันไม่ฟูเหมือนไข่เจียวปกติ มันมาเป็นแบนเหมือนโรตีนะฮะ เดี๋ยวมาตัดดูว่าข้างในมีอะไรนะคือแบบนี้มันต้องมีเครื่องแทรกอยู่เนี่ย เห็นผักเห็นอะไรเงี้ย นี่ครับ เอาช้อนตักดู แล้วเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปว่า จะเป็นยังไง นี่ครับ มีเหมือนเศษผักนะฮะ มีผักเหมือนมีพริก มีอะไรต่ออะไรอยู่ ข้างในเขาเป็นเครื่องต้มยำ รสชาติก็เป็นต้มยำ เวลาตักเข้าปากก็เหมือนมีต้มยำอยู่ในปาก แต่เป็นไข่เจียว ก็มีพวกใบมะกรูดตะไคร้อะไรพวกเนี้ยปนอยู่ในเนี้ย ถ้าใครอยากลองของแปลกนะ อันเนี้ยเมนูอันเนี้ยก็ลองซื้อหามาทาน เวลาไปที่ร้าน ชื่อร้านอาหารในรูนะครับ อยู่หลังตลาดกิมหยง หายากนิดนึง ไม่มีที่สำหรับจอดรถ ต้องเดินเข้าไป ถ้าหลงก็ถามคนแถวนั้นดูนะครับ ไปแบบนี้ต้องไปหาแบบลายแทงนะครับ ก็ ส่วนจานอื่นเนี่ยอร่อยไม่อร่อยนี่ผมไม่รู้นะฮะ เพราะว่าจริงๆผมเป็นคนที่ทานง่ายกินอะไรก็อร่อยไปหมด อันนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อน แต่ว่าเวลามีของแปลกก็พยายามจะมาแนะนำนะครับ ร้านอาหารในรูที่หลังตลาดกิมหยง hat yai เจอกันในคลิปแล้วนี่ครับ ไข่เจียวต้มยำ อย่าลืมแวะไปดูที่ บล็อกนะครับ feelthai.blogspot.com